พี่ติ่งไม่เชื่อเรื่องซุปเปอร์ดิวที่อะคุณดีคุณหนึ่งหนึ่งสองรอดและจะมาเป็นผลดีต่อนายก
อืมอืม
อันนี้ไม่มองสมการแบบนี้ใช่ไหม
อืมอืม
คือดิฉันขี้เกียจจะมองค่ะ มันเหมือนกับไปดึงนั่นดึงนี่แล้วก็แบบจินตนาการกันไปเองนะคะ ดิฉันเชื่อในกระบวนการกระสอบทราย ดิฉันจะไม่เชื่อซูเปอร์อะไรทั้งนั้น
อะอะไรคือกระสอบทรายกระบวนการกระสอบทราย
กระบวนการกระสอบทรายเนี่ยเธอก็ใหญ่กว่ากระบวนการถุงขนมขนมอะไรอย่างเงี้ย กระบวนการกระสอบไงเออถุงขนมเธอว่าพอไหมล่ะ
ครับ
อ๋ออ๋อ
เออมันก็ต้องเป็นกระสอบแหละ
อืมตอนนี้
อ๋อ
เออ
ก็ได้ตัวเลขมาว่าเป็นสิบโลนะอืม
ดิฉันไม่ไม่ดิฉันไม่ได้หมายถึงใครนะ ดิฉันหมายถึงว่าดิฉันไม่เชื่อในกระบวนการซูเปอร์ดีลแต่ดิฉัน
ค่ะค่ะ
อืม
เชื่อในกระบวนการกระสอบทรายอ่านะคะ
อ่าอ่า แต่แต่ถ้าเกิดเป็นซุปเปอร์ดิวหลังจากที่ นายกอาจสมมติว่าไม่รอดไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วแล้วมีซุปเปอร์ดิวหลังจากนั้นอันอันนี้เป็นไปได้ในทางการเมืองไหม
อ่า ซูเปอร์ดีลอะไรอ่ะ
อย่างเช่นแบบอ่ะพอนายกนายกไม่รอดเป็นอาจารย์ชัยเกษมไปดิวกับพรรคร่วมว่าขอให้โหวตต่อให้นะ
อ๋ออันนั้นอันนั้นมันเป็นเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะ มันไม่ใช่ซูเปอร์ดีลอันนั้นคือกระบวนการกฎหมายรัฐธรรมนูญปกติ
อืม
ถ้าเกิดนายกคนนี้ไม่รอดเนี่ย คุณก็ไปแค่เหลือที่เหลืออยู่หกคนน่ะคนใดคนหนึ่งก็ต้องไปรวมเสียงในสภาแล้วก็มาเป็นนายกแล้วก็เป็นรัฐบาลกันใหม่แค่นั้น
อ่า ค่ะ
ก็ตามขั้น
อืม
เองเออก็เป็นนายกชัยเกษมเหรอจะเป็นนายกอนุทินเหรอเป็นนายกประยุทธ์เหรอก็จะเป็นนายกคนอื่นตามกระบวนการเลือกตั้งและตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่มีอยู่
ตอน
อ๋
ครับ
เออแค่นั้นเองไม่เกี่ยวกับซูเปอร์ดีลอะไรอะไรเลย
อ
ก็เกี่ยวกับการไปดีลสสห้าร้อยคน
อืม
เสียงเสียงสสห้าร้อยคนโหวตให้ใครคนนั้นก็เป็นต่อ
ครับ ครับ